พ่อ ท่านพ่อได้ยินผมไหม ผมเอง
หลังจากที่ฉันทำเสร็จ ลูกยังไม่ยอมแพ้ฉันลอย การ์มาดอนบทที่ 4 อสรพิษในสวน ในเวลานี้ลอร์ดโมกาได้ยึดหมู่บ้านสองพระจันทร์ได้สำเร็จ โมกาจะตั้งฐานปฏิบัติการที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วย ชาวบ้านแห่งนี้ไม่ยอมให้ตั้งฐานปฏิบัติการที่นี่ เมื่อโมกาได้ยินแบบนั้น ก็มีคำสั่งให้หมู่บ้านพระจันทร์สองดวง จะเลิกใช้ชื่อพระจันทร์สองดวง เปลี่ยนเป็นนิวโมกราตัน เมื่อโมกราประกาศเสร็จแล้วก็คุยกับอัลตราไวโอเลต
อัลตราไวโอเลตรายงานมา
เมื่ออัลตราไวโอเลตได้ยินคำสั่งนั้น เขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้พบร่องรอยของการ์มาดอน และเขาก็คิดว่าการ์มาดอนอาจจะระเหยเป็นไอก็ได้นะ จากการต่อสู้ของเขา แต่โมกราก็ได้บอกว่าเราไม่สามารถประมาทความสามารถในการเอาตัวรอดของการ์มาดอนได้ เขาเป็นเหมือนสัตว์ร้ายในเรื่องนี้ อีกมุมหนึ่งซาเอโอก็ได้แอบขโมยชาสองพระจันทร์ไปด้วย เมื่อซาเอโอรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า เขาก็โผล่มากลางป่าแล้วพบกับพวกเรนโซ เรนโซก็ได้ถามไปว่า เธอได้จัดการหาเสบียงอะไรบ้างไหม แล้วหมู่บ้านล่ะ มันแย่มากแค่ไหน เมื่อนั้นซาเอโอก็ตอบกลับว่า
แย่จริงๆ อีกาแดงกำลังตั้งฐาน ลอร์ดโมก้าเรียกหมู่บ้านสองพระจันทร์ว่า นิวโมกราตัน
นิวโมกราตันเหรอ มีโมกราตันเก่าบ้างไหม ซาเอโอก็ตอบว่าบางทีที่ซ่อนของพวกเขาอยู่ที่ทะเลทรายอาจเป็นโมกราตันเก่า และต่อข้อความว่ามันสำคัญมากเหรอ มินเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยการ์มาดอน เพราะเธอคิดว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นสามารถช่วยเรายึดหมู่บ้านของเรากลับคืนมาได้ สิ่งที่ซาเอโอกลัวคือมินอาจพูดถูกภาพก็ตัดมาที่การ์มาดอนกับมิน มินได้ให้การ์มาดอนเป็นคนขี่ม้า แต่อยู่ดีๆ การ์มาดอนก็ร่วงตกขึ้นมา ด้วยความห่วงใยของมิน มินก็ได้ไปถามการ์มาดอนว่า
กามาดอนคุณสบายดีไหม
โม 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 โมโม
ใช่แล้วฉันคือมิน
โม โมกราเมื่อมินได้ยินอย่างนั้นก็ใจหายทันที ภาพก็ตัดไปนานจนถึงสงครามเซอร์เพนทีน เจ้าเลือกข้างเชนและพวกงูแล้ว
อ่าถ้าไม่ใช่ลอร์ดการ์มาดอนหนุ่ม
เจ้าจะต้องชดใช้เช่นเดียวกับพวกกบฏที่เหลือที่แยกตัวออกจากพันธมิตรผู้ครองชาติ
ข้าจะว่ายังไงดีล่ะ ข้าไม่เคยเป็นคนที่จะเข้าแถว ทำไมต้องเป็นเบี้ยรับใช้นินจาโก ในเมื่อข้าสามารถเป็นราชาได
ข้าจะไม่มีวันทรยศนินจาโก
้ ใครคือคนที่ทรยศจริงๆล่ะ เรือเจ้านายของแกไม่ได้มอบให้กับแก โดยมาสเตอร์เชนของเรานั่นค่อนข้างจะรวยมากจากแก ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เป็นคนโกหกและโง่ เจ้าเลือกข้างผิดแล้วการ์มาดอน มองไปรอบๆตัวเจ้าพันธมิตรผู้ครองทาสกำลังล่มสลาย พวกพ้องครึ่งซีกของวูไม่สามารถเทียบได้กับการรวมพลังของเชนและเซอร์เพนทีน ความพยายามที่ไร้ประโยชน์ในการต่อต้าน มีแต่จะทำให้ความทุกข์ทรมานยาวนานขึ้น และเป็นนินจาโกที่ต้องชดใช้ราคาให้กับขุนนางที่หลงทาง และเห็นแก่ตัวของวู แต่ก็ไม่สายไป ข้าเห็นความมืดมิดเติบโตในใจของเจ้า ความมืดมิดที่อาจตรงกับตัวข้าเอง เข้าร่วมความแข็งแกร่งของข้า และเราสามารถยุติสงครามนี้ได้อย่างเด็ดขาดเมื่อเราร่วมมือกัน เราสามารถโค่นล้มทั้งวูและเชนเพื่อสร้างชะตากรรมของเราได้เอง ในที่สุดนินจาโกจะมีผู้ปกครองที่สมควรได้รับแล้ว เจ้าคิดว่าอย่างไงล่ะ
การ์มาดอน รอเดี๋ยวพี่ชาย กำลังเสริมมาแล้ว
เลือกได้โง่มากไอ้หนู เจ้าไม่เหมาะสมกับข้าแล้ว
ยกเว้นตอนนี้เราไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง จังหวะดีใช่ไหม เจ้าน่าจะมาเร็วกว่านี้นะ ให้เราแสดงเห็นเขาว่าพ่อสอนเรามาอย่างไร เจ้าอ่านความคิดของข้า
ขอให้แกระเบิดเป็นจุน
ดีที่สุดคือเจ้าอยู่เฉยๆ เราจะไม่ถามอีก
ข้าสาปเจ้าวูเฉลิมฉลองชัยชนะอันน่าสมเพชในตอนนี้ เจ้าทำได้ จำคำพูดข้าไว้ การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้ายังอยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าจะดีใจเมื่องูตัวน้อยในสวนของเจ้ากลายเป็นอสรพิษ
งูในสวนของข้าเหรอ เขากำลังพูดถึงอะไร ใครจะสามารถเข้าใจคำพูดของคนบ้าได้ เมื่อภาพ flashback จบลง การ์มาดอนก็ละเมอพูดถึงอสรพิษ
อสรพิษ ฉันไม่เข้าใจ ท่านกำลังพยายามเตือนหนูเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม
พอจังหวะนั้น การ์มาดอนก็ได้ลุกตื่นมาทันทีและบอกว่า ฉันเป็นอสรพิษ ฉันเป็นอสรพิษในสวน เธอเข้าใจไหม จังหวะนั้นการ์มาดอนก็วูบหลับไปอีกทีหนึ่ง และมีพวกอีกาแดงก็เข้ามาดู เธออยู่ตรงนั้น ทำไมเธอถึงออกมาในป่า เธอรู้ไหมว่าลอร์ดโมกราประกาศเคอร์ฟิว และพวกอีกาแดงก็เหลือบตาไปมองการ์มาดอนทันที นั่นไม่ใช่การ์มาดอนเหรอ มันใช่แล้ว ลอร์ดโมกาจะตอบแทนเราอย่างงามที่ส่งเขาเข้ามา และเวลานั้นพวกอีกาแดงจะแย่งการ์มาดอนจากมินไป และมีเสียงแทรกเข้ามาว่า ทำไมไม่เลือกคนที่มีขนาดเท่ากันล่ะ เมื่อนั้นพวกอีกาแดงก็โดนโจมตีอย่างหนัก
เอือ กางเกงฉัน
ใครมาโจมตีพวกเรา และได้ปรากฏ3ปริศนา
หมู่บ้านพระจันทร์สองดวงถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เข้มงวดกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ และเราคือผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด
เราคือหน่วยคอมมานโด
เราคือหน่วยคอมมานโดหมู่บ้านพระจันทร์สองดวง
หมู่บ้านพระจันทร์สองดวง
เมื่อนั้นพวกอีกาแดงก็พ่ายแพ้และหนีกลับบ้านไป และบุคคลทั้งสามก็มาดูการ์มาดอน เฮ้ดูสิ มินเจอการ์มาดอนแล้ว และมีชายไว้หนวดเฟิ้มก็บอกกับมินว่าพาเขากลับค่ายกัน บางทีแม่ของเธออาจจะคิดหาวิธีที่จะช่วยเขาได้ เมื่อกลับไปถึงค่ายเสร็จก็ได้คำตอบว่า
ไม่ได้เด็ดขาด
มินก็ตื้อแม่ขอน้ำชาสองพระจันทร์ให้การ์มาดอน แม่เขาก็ได้เล่าว่า
เราสูญเสียทุกสิ่งไปแล้ว บ้านของเรา เพื่อนของเรา หมู่บ้านของเราทั้งหมด
ตอนนี้ซาเอโอะเหลือเพียงชาเล็กน้อยเท่านั้น เรนโซก็มาปลอบใจมินว่าเธอมีจิตใจดี มันทำให้ฉันเสียใจที่เธอต้องเรียนรู้วิถีอันโหดร้ายของโลกตั้งแต่อายุยังน้อย แม้ว่าการ์มาดอนจะเต็มใจช่วยเรา แต่โมกราก็มีชาให้เลือกอย่างไม่จำกัด ไม่มีทางที่การ์มาดอนจะเอาชนะเขาได้ จนตอนนี้มินจนมุม ไม่มีข้อโต้แย้งกับแม่ แม่เขาก็เลยถามว่า
แล้วทำไมถึงอยากช่วยเขาล่ะ เพราะเขาบาดเจ็บ
นี่คือคำตอบของมิน และแม่เขาก็ได้ขอโทษมิน แม่เขาก็ต่ออีกว่า เราลืมไปแล้วว่าเราต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง เพียงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำ ขอบคุณที่เตือนแม่ และในขณะคุยกัน ซาเอโอะก็ได้รินน้ำชาใส่ปากการ์มาดอนไปด้วย เมันควรจะเกิดขึ้นเหรอ
การ์มาดอน คุณได้ยินฉันไหม การ์มาดอน การ์มาดอน
หืม ฉันตื่นแล้วเหรอ หรือนี่เป็นเพียงความฝันอย่างหนึ่ง
ทำไมแกถึงมาที่นี่การ์มาดอน ทำไมเจ้าถึงมาข้าไปด้วยตลอด
แก ทำไมแกถึงติดตามฉันมาด้วย อย่ามายุ่งกับฉัน ถอยไปจากฉันซะ
เราทำไม่ได้ เจ้าจะไม่ปล่อยให้เราทำไม่ได้
เงียบซะ เงียบเชียบ
เหตุใดจึงต้องสู้รบชั่วเจ้าต่อสู้เพื่ออะไร
เจ้าจะไม่มีความสงบจนกว่าเราจะกลับไปจุดเริ่มต้นเจ้าจะไม่มีความสงบจนกว่าเราจะกลับไปจุดเริ่มต้น
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ปล่อยตัวฉันไป ไม่ได้การละไปนั่นไปเลยไป
ตอนนี้การ์มาดอนก็โผล่มาจุดเริ่มต้นจริงๆ
วูไปเอาดาบของเจ้าซะ
ไม่ ไม่ใช่ที่นี่
ทิ้งมันไว้ ฉันจะไปเอามันทีหลัง การ์มาดอนยา มีอสรพิษอยู่ในสวน นั่นไง ดาบของวู ฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะไปกลัวงูล่ะ
เจ้าเด็กโง่ ระวัง อย่าปล่อยให้มันกัด
จากนั้นภาพ flashback ก็จบลงไป และการ์มาดอนก็พบกับการ์มาดอนอีกตนหนึ่ง
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ หรือเจ้า จำเหตุการณ์นี้ได้ว่าอย่างไร
การติดเชื้อเจ้าของจอมทำลายล้าง
กูเตือนเจ้าหรือเปล่า หรือเพียงแค่หวังว่าเขาจะทำเช่นนั้น
มันสำคัญอะไร ฉันตั้งใจที่จะเดินบนเส้นทางแห่งความมืด
และใช่แล้ว และเจ้าได้เดินไปจนสุดทางแล้ว แต่สิ่งที่อยู่นอกเส้นทางนั้นคืออะไร แล้วเจ้าจะหาอันใหม่ได้ไหม
หรือเพียงแค่หล่อดอกอันเก่า จอมทำลายล้างยังทำให้จิตวิญญาณของเจ้าเสื่อมโทรมอยู่ไหม
หรือเป็นทางเลือกของเจ้า ทำไมนายถึงพาฉันไปด้วย นายต้องการอะไร
ฉันก็ไม่รู้
นั่นคือขั้นตอนแรกในการเยียวยาหัวใจที่แตกแยก
การ์มาดอนวัยเด็กก็ได้เอื้อมมือไปจับมือการ์มาดอนตอนปัจจุบัน ในโลกแห่งความจริง การ์มาดอนน่าจะรู้ตัวว่าตื่นเรียบร้อย เรนโซก็ได้บอกให้ทุกคนหลบไว้ที่ด้านหลัง พอควันเหล่านั้นหายไป การ์มาดอนก็โผล่มาทันที